สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่นเกม Mini World กันนะฮะ วันนี้ผมก็จะแจ้ง ให้ทราบว่าอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะ อันนี้ไม่ใช่หน้า UI แบบนี้หรอกนะ หน้า UI นี้มันไม่ใช่บั๊กหรอก แต่ผมไม่ค่อยถนัดหน้า UI แต่ที่บั๊ก หรือเซิร์ฟอาจจะปิดนะฮะ ผมจะให้ดูเลยนะ ผ่อนเสียงแป๊บ อันนี้อินเทอร์เน็ตผม เปิดปกตินะ ชึบ มันขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ จึบ แป๊บนะ มันขึ้นมาอย่างนี้อ่ะ หมดเวลาโปรดเช็คอินเทอร์เน็ตนะฮะ ผมจะพิสูจน์เลยว่าเน็ตผมนั้นมันดีนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ ผมจะไปพิสูจน์แป๊บ นี่นะ ผมจะเข้า YouTube ให้ดูนะ <coughs> ชึบ นี่ผมเข้า YouTube ได้ตามปกติเลยนะฮะ อันนี้ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ผมแค่จะมาพิสูจน์เฉยๆว่าเน็ตผมมันเล่นได้ปกติอยู่ นะ แต่เกม Mini World <coughs> โอ้นะ บั๊กนี่มันไม่ใช่ UI ตรงนี้หรอกนะ บั๊กนะ มันอยู่ตรงเนี้ย มัน เล่นออนไลน์ไม่ได้นะฮะ มันเล่นออนไลน์ไม่ได้ฮะ นี่ ผมกดห้องออนไลน์แล้ว มันก็ไม่เข้าไปสักทีเลยนะฮะ ร้านค้านะฮะ แน่นอนมันก็เป็นร้านค้ารูปแบบ ออฟไลน์นะ ไม่มี skin ใหม่ๆมาขายนะ ออฟไลน์ ยังไงเราก็ซื้อไม่ได้อยู่ดี แต่เราใช้ skin ถ้าจะได้ตามปกตินะ เราใช้ได้น่าจะปกตินะ เดี๋ยวคลิปยาวนะฮะ ตรงนี้ก็มันก็ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ สวนเก็บได้ปกตินะ แต่ผมเล่นออนไลน์ไม่ได้นี่แหละประเด็นนะ เดี๋ยวผมนี่ไปเล่น คนเดียวให้ดูนะ เล่นคนเดียวก็เล่นได้ปกติเลยแหละ แต่เล่นออนไลน์ไม่ได้ อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่านะ ผมนี่จะอยากจะแจ้งทุกคนให้ทราบนะ เนี่ย พอเข้าได้มันก็เป็นหน้านี้เลยนะ ไม่มีแมปไหนเลย เน็ตเชื่อมได้ปกติอยู่นะ พิสูจน์ใหม่อีก เดี๋ยวพิสูจน์ใหม่นะฮะ อันคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะ บ๊ายบาย